เอริสนะครับผมหลายคนจะคิดว่าเธอเป็นแบบ White Mage อะไรตัว heal นะครับแต่ว่าเรายกหน้าที่นั้นให้บาเลตแล้วนะครับเอริสเนี่ยจะเป็น Nuker หรือว่าเป็น Black Mage มากกว่านะครับเนื่องจากว่ามีค่าพลังเวทที่สูงนะครับมีการโจมตีเวทมนต์ที่รุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะยัด materia ที่เพิ่มค่า Magic Attack ไปสูงๆนะครับแล้วก็ภาคนี้เนี่ยมีการเพิ่มความคล่องตัวไปอีกเนื่องจากว่ามี Radiant Ward นะครับมันแบบทำให้เอริสเนี่ยโจมตีแล้วก็การร่ายเวทต่างๆเนี่ยมันทำได้สะดวกมากขึ้นครับ เบสิกการโจมตีเป็นการยิงเวทมนต์ใส่ศัตรูนะครับหลายตัวได้ด้วยนะฮะ ถ้าเกิดเรากดปุ่มค้างเนี่ยจะใช้ท่า Tempest นะครับผมเป็นท่าที่ถ้าเกิดโดนศัตรูเต็มๆแล้วเนี่ยจะเพิ่ม เอ ที บี ให้เอริสมากแล้วก็การชาร์จเต็มเนี่ยเราจะได้เป็น Fleeting Familiar นะครับหรือว่าผีเสื้อมาบินข้างๆเราไอ้ผีเสื้อเนี่ยมันก็จะคอยยิงเวทมนต์เสริมไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราร่ายเวท skill โจมตีเนี่ยผีเสื้อก็จะยิงเป็นแบบแสงสีส้มๆรัวๆใส่ศัตรูด้วยนะครับซึ่งจำนวนฮิตเนี่ยน่าจะขึ้นอยู่กับระดับของเวทมนต์นะครับยิ่งเวทมนต์ระดับสูงเนี่ยผีเสื้อก็จะยิงเยอะขึ้นครับ skill ท่าของเอริสท่าแรกก็คือ Soul Drain นะครับท่าที่เอาไว้ดูด เอ็ม พี แล้วก็ทำ damage ได้แรงพอสมควรนะครับยิ่ง Monster Stagger เนี่ยเราจะยิ่งดูด เอ็ม พี ได้เยอะขึ้นนะครับ ถัดมาคือ Sorcerer Storm ถ้าทำ damage รอบตัวนะครับเป็นสายฟ้าผ่าลงมารู้สึกว่าในภาค Rebirth เนี่ยจะถูก nerf เรื่องของระยะนะครับแล้วก็ damage ลงพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นเวลาใช้เนี่ยก็ต้องอยู่ใกล้ศัตรูหน่อยครับ Arcane Ward นะครับเป็นท่าที่ทำให้เอริสเนี่ยยิงเวทเบิ้ลออกมาสองครั้งได้นะครับแล้วก็แน่นอนว่าถึงแม้ว่าเราจะยิงเวทเบิ้ลนะครับแต่ว่าเราจะเสีย เอ ที บี แค่หนึ่งเท่านั้นนะครับส่วน เอ็ม พี เนี่ยยังเสียเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง เอ็ม พี หมดด้วยนะครับ เอริสเนี่ยเป็นตัวละครที่เหมาะกับให้ เอ ไอ ใส่ Materia Synergy คู่กับเวทเอาไว้นะครับผมจะได้คอย support ยิงเวทเสริมตัวละครหลักของเรานะฮะถ้าตัวละครที่เราบังคับอยู่มีการใช้ เอ ที บี ออกมาเมื่อไหร่นะครับในการใช้พวกท่าโจมตีเท่านั้นนะครับผมเอริสหรือว่าตัวละครที่ใส่ Synergy เนี่ยก็จะใช้เวทมนต์ที่ผูกกับ Materia Synergy อยู่ออกมาทันทีนะครับโดยไม่เสีย เอ ที บี แล้วก็ไม่เสีย เอ็ม พี ด้วยครับผม แล้วก็ Synergy เนี่ยมันใช้คู่กับ Arcane Ward ได้นะครับแล้วก็ตัว เอ ไอ ในภาคนี้ชอบเดินป้วนเปี้ยนแถว Arcane Ward อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็น เอริสนะครับผมใช้เวทเบิ้ลสองครั้งค่อนข้างบ่อยทีเดียวครับ Radiant Ward นะครับท่านี้จะทำให้เอริสมีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับการ dash เนี่ยก็จะเร็วขึ้นนะครับสามารถที่จะ dash ชนศัตรูแล้วก็ขัดจังหวะศัตรูได้นะครับรวมไปถึงการ Perfect Dodge เนี่ยก็จะทำได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับในการที่เราอยู่บน Radiant Ward นะฮะท่าโจมตีนะครับเป็นท่าโจมตีแบบเลเซอร์แบบนี้แทนซึ่งเป็นการโจมตีแบบเวทมนต์ที่มี Stagger Damage ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยแล้วก็ระหว่างที่อยู่บน Radiant Ward เนี่ยเอริสจะร่ายเวทนะครับแล้วก็จะไม่โดนโจมตีจากศัตรูเลยนะครับก็คือโดน damage เป็นศูนย์ damage ทันที ทริคเล็กน้อยนะครับ เอริสสามารถที่จะวาง Arcane Ward แล้วก็ Radiant Ward วางซ้อนกันได้นะครับผมก็คือจะทำให้มีผลซ้อนกันทั้งสองอันเลย ไม่ว่าจะเป็นการ Dash นะครับหรือว่าการใช้เวทเบิลไล่เวทอมตะนี่คือใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะวางห่างกันก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าตอนนี้เอริสเราจะมีท่าวาร์ปอยู่นะครับกดสามเหลี่ยมเนี่ยเอริสจะวาร์ปไปวาร์ปมาระหว่างวาร์ดทั้งสองอันได้นะครับ ปกติแล้วเอริสก็จะวาร์ปตามทิศทางที่เรากดนะครับ ไปซ้ายก็ซ้ายลงก็ลงนะฮะ แล้วก็ cooldown ของการวาร์ปเนี่ยอยู่ที่ เจ็ด วินาทีนะครับ เราจะสแปมไม่ได้ก็ต้องวางแผนการใช้หน่อยครับ Synergy Skill ของ เอริสนะครับ บอดี้การ์ดเนี่ยก็คือว่าดึงเอา เอ ไอ นะครับผมมาบังเราให้พ้นจากอันตรายนะครับ ข้อดีคือว่าเราสามารถที่จะดึง เอ ไอ อ่ะบางทีอาจจะแบบโดน เอ โอ อี อะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็ดึงให้ออกมาก็ได้นะครับ จะได้แบบหลบจากการโจมตีที่มันอันตรายได้นะครับผมแล้วก็ทริคเล็กน้อยนะครับ เราใช้ท่านี้คู่กับ RedXIII เนี่ยจะดีมากๆนะครับ เพราะว่า RedXIII เวลาเขาบล็อก damage นะครับเขาจะได้เกจ Vengeance Gauge เนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเอริสก็สแปมเอา RedXIII มาบังด้วยเลยนะครับ จะได้เก็บเกจของ RedXIII ไปด้วยครับ ท่าประสานตอนนี้นะครับ Firework Blade Divine Punishment Planetary Roar พวกนี้เนี่ยเป็นท่าเพิ่ม Limit Break Level เหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรพิเศษมากนะครับ Limit Break Healing Wind ฟื้น เอช พี ของเพื่อนๆเราทั้งปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ท่าที่สองเป็น Planet Protection นะฮะทำให้ปาร์ตี้ของเราเนี่ยเป็นอมตะนะครับผมกับการโจมตีทางกายภาพเท่านั้นครับ สำหรับเอลิสนะครับ นอกจาก Radiant Ward ที่เพิ่มเข้ามายังไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นที่มากมายนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าตัวเต็มจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูลที่ผมรวบรวมมาให้นะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ